หะดีษบทที่12นะครับอัลอิชติกาลุบิมายุฟีด การยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็น ประโยชน์ ครับ หะดีษบทนี้ก็เป็นหนึ่งในหะดีษที่ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่สำคัญของมุสลิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวหะดีษเองเนี่ยโดยสายรายงานของมันนั้นไม่ได้ถึงท่านนบี ถ้าสายรายงานที่ซอฮีฮ์ทั้งหมดเนี่ยไปหยุดที่ท่านฮัสซันอิบนุอาลี นะครับ ส่วนในหะดีษนี้ก็คือเป็นของอิหม่ามนะวะวีเหมือนกันนั่นแหละนะครับรายงานโดยอบูฮุรอยเราะห์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ครับสายรายงานตรงนี้นักวิชาการบางคนบอกว่ามันอ่อนเพราะไปขัดกับ สายรายงานอื่นที่แข็งกว่าที่ไปไม่ถึงนบี นะเขาจะมีหลักการวินิจฉัยสายรายงานอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายรายงานเดียวที่ไปถึงนบี ส่วนสายรายงานอื่นๆทั้งหมดเนี่ยไปไม่ถึงนบีนะครับ และที่นักวิชาการเขาให้คำวินิจฉัยก็คือว่าน่าจะเป็นคำพูด ของท่าน ฮัสซัน ลูกของท่านอาลี ที่รายงานข้ามไปยังท่านนบีเลย ท่านบอกว่าจากสิ่งที่ฉันจำมาจากท่านนบี นะครับ จากสิ่งที่ฉันจำมาจากท่านนบีก็คือว่า เนี่ยมินฮุสนิอิสลามินมัรนับตัรกุฮุมาลายะตีฮิมาลายะนีฮิครับ จากความดีงามของอิสลามของคนคนหนึ่งหรือจากอิสลามที่ดีงามของคนคนหนึ่ง คือการที่เขาละทิ้งสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องไปยุ่งต้องไปเกี่ยวทิ้งไปให้หมด อะไรที่ไปยุ่งไปเกี่ยวแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทิ้งไปให้หมด นะครับ แต่ว่าโดยความหมายของหะดีษบทนี้มันไปตรงกับหะดีษอีกหลายๆบท ตรงกับคำสั่งนบีอีกหลายๆบทเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดในเรื่องสายรายงาน พูดในเรื่องสายรายงานนะครับสายรายงานมันไม่แข็ง แต่ถ้าพูดถึงความหมายของหะดีษมีหะดีษอีกมากมายที่มาส่งเสริม เพราะฉะนั้นในการนำมาใช้หะดีษแบบนี้นำมาใช้ได้ถือว่าถูกต้องนะครับ <coughs> ถือว่าถูกต้อง <coughs> อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามินฮุสนิลอิสลามิลมัรอุ มัรอีนะครับ มินฮุสนิลอิสลามิ มัร จากอิสลามที่ดีงามของคนคนหนึ่ง อิสลามที่ดีงามแปลว่าอะไรครับ เป็นความประพฤติที่ดีการกระทำที่เป็นที่ยอมรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกระทำที่อัลลอฮฺรักและพอพระทัย เราเรียกว่าอิสลามที่ดี อิสลามที่ดีแปลว่าถ้าหากว่าเรารักษาลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรานั้นเป็นมุสลิมที่มีจริยวัตรมีการปฏิบัติที่ดี ตารกุฮูการที่เขาทิ้งมาลายะนีฮีสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาสิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่ไร้สาระที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ มาลายะนีเนี่ยแปลว่าไม่ให้ประโยชน์อันใดแก่เขาไม่มีสาระแก่เขาหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา คนบางคนนะเรื่องของตัวเองนะไม่เอาแต่เรื่องชาวบ้านนี่ <coughs> รู้หมด นะครับ ฉะนั้นเขาเรียกว่าเรื่องที่ควรรู้นะไม่รู้เรื่องที่ไม่ควรรู้นั้น รู้ ถ้าหยาบๆเนี่ยเขาบอกว่าฉลาดในเรื่อง <laughs> โง่ๆนะครับ ไม่รู้ใครคิดคำนี้ขึ้นมาเจ็บมากเลยนะครับ ไอ้เนี่ยโอ้ยคนฉลาดนะเนี่ยฉลาดขนาดเลยนะฉลาดในเรื่องเง่าๆ <laughs> อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับ คือโดยปกตินะครับ เรามีหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อตัวของเราเองอัลลอฮ์จะถามเราในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วอัลลอฮ์จะถามเราในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของเรากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติฮ์ ทุกคนมีหน้าที่และทุกคนจะถูกสอบสวนในหน้าที่ของตัวเอง ใช่อะไรก็ตามเป็นความรับผิดชอบของเรา นะครับหน้าที่ของความเป็นมุสลิมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยอัลลอฮ์จะถามเราในเรื่องของเรา เรามีครอบครัวแล้วหน้าที่ของเราต่อครอบครัวมีอะไรบ้างอัลลอฮ์จะถามเราในเรื่องนี้ ครับเรามีลูกมีหลาน หน้าที่ของเราต่อลูกต่อหลานของเราคืออะไรอัลลอฮ์จะสอบสวนเราในเรื่องนี้ เรามีเพื่อนบ้านหน้าที่ของเราต่อเพื่อนบ้านคืออะไรอัลลอฮ์จะสอบสวนเราในเรื่องนี้ ครับเราอยู่ในสังคมมุสลิมหน้าที่ต่อสังคมมุสลิมคืออะไรอัลลอฮ์จะสอบสวนเราในเรื่องนี้ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรา อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่จำเป็นต้องคอยไปยุ่งนะครับ พอบ้านนี้เขามีอะไรการเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ไปส่องไปดูแล้วมันทำอะไรมันโอ้มีคนเข้ามาโอ้ เรื่องชาวบ้านนี่รู้ดีหมดเลยพอเรื่องตัวเอง ไม่รู้สักอย่างอันนี้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น หรือว่าบางเรื่องที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย นะครับเช่นอะไรดี เพื่อนบ้านขโมยขึ้นบ้านเนาะ นะครับ ขโมยขึ้นบ้านเพื่อนบ้านหน้าที่เราคืออะไรครับ ไปดูเขาใช่ไหมเดือดร้อนเป็นอะไรมั่งมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าถูกไหมครับ มานั่งวิเคราะห์ มันเอ๊ะทำไมขโมยมาขึ้นบ้านมันได้อ๋อมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันคุยกันอยู่3 วัน 3 คืน ถามว่าได้ประโยชน์อะไรไหมครับ ไม่ได้ หรืออาจจะได้บ้างเราจะได้ป้องกันบ้านเรา แต่อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หรือไปคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาจะไปดวงจันทร์กันแล้วเนี่ยเขาไปได้จริงหรือเปล่าเอ๊ะดวงจันทร์จะเป็นยังไงนะมีมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่ามี เพื่อ ได้ประโยชน์อะไรไหมครับ ไม่ได้อะไรสักอย่าง หรือไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์นะครับเอาฟุตบอลแล้วกัน นะครับแมนยูกับอะไรต่ออะไรเนี่ย แข่งกัน ปรากฏว่า อันนึงแพ้อันนึงชนะ ก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยไอ้กองหน้ามันนะไม่ได้เรื่องนะไอ้กองกลางก็ไม่ยอมส่งลูกเล่นไม่ประสานกันวงทะเลาะกันเถียงกันแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันอย่างนี้ต่างหาก โอเคได้ข้อสรุปมาเรียบร้อยมันไม่ได้เรื่อง แล้วเราได้อะไรเราได้เรื่องอะไรไหมครับ ไม่ได้เรื่องแต่ว่าเราเสียเวลาของเราไปแล้วตัรกุฮูมาลายะนีทิ้งสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ครับการดูหนังการละครอะไรพวกเนี้ย ถามว่าเราได้อะไรประโยชน์อะไรจากละครไหมครับ บางทีเครียดอีกนะครับนางเอกไม่อย่างมันง่าวขนาดเนี้ยดูแล้วมันไอ้พระเอกนี่ก็บอกฮู้เรื่องอะไรอย่างเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้นางร้ายเนี่ยจะไปให้ได้เจอในกาดเนี่ยอย่า ทุเรียนตบหน้ามัน เพื่อ เราได้อะไรไหมครับ ไม่ได้นะครับ หรือว่า อย่างปัจจุบันเนี่ยนับสิ่งที่เกิดขึ้น ในสังคมมุสลิมก็คือว่ามันมีการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายใช่ไหมครับ แต่ละฝักแต่ละฝ่ายก็มีการโจมตีกันไปโต้กันไปโต้กันมา เราอยู่ข้างนอกถามว่าเราเกี่ยวข้องไหม เกี่ยวข้องไหมครับ ถ้าเราสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าอาจารย์คนนี้ผิดอาจารย์คนนี้ถูกแก้ไขอะไรได้ไหม อาจารย์เขาเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนปรากฏว่าเรามานั่งคุยกันทะเลาะกันอยู่ในวงนี่แหละ ถามว่าได้ประโยชน์ไหมครับ ไม่ได้ อาจารย์คนนั้นอาจารย์ยูนุสนะมันน่ารำคาญมากอะไรก็ไม่รู้ อาจารย์ดาวุฒดีกว่าหรืออาจารย์ดาวุฒไม่ รำคาญ เพื่อ ได้ประโยชน์ไหมครับ ไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สังคมสั่งให้ทิ้งไป เฮ้ยไม่ใช่ขออภัยอัลลอฮ์สั่งให้ทิ้งไปนบีสั่งให้ทิ้งไป ให้เอาที่มันเป็นประโยชน์เวลาของเราในโลกดุนยานี้มันสั้น ชีวิตของเราในโลกดุนยามันสั้นมันมีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ทิ้งไปในสิ่งที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ สำคัญครับ เพราะว่าอะไรอะครับ ชื่อหนึ่งของวันกิยามะห์เรียกว่าเยามัลฮัสเราะห์ ฮัสเราะห์เนี่ยวันแห่งการ เศร้าเสียใจตัดพ้อต่อว่าตัวเองตำหนิตัวเองเนี่ยเยามัลฮัสเราะห์ เพราะว่าเวลาที่เราไปในวันกิยามะห์แล้ว เราจะคิดถึงสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำมา อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะโอ้ยเราไม่น่าทำเลยทำไมฉันทำแบบนี้ทำไมฉันไม่ละหมาดอีกสักนิดทำไมฉันไม่อ่านกุรอานอีกสักหน่อยทำไมตำหนิตัวเอง เสียใจในวันนั้น ซึ่งไม่มีประโยชน์ และความเสียหายที่ร้ายแรงที่สุด ความ อดสูที่สุดในวันกิยามะห์ก็คือการที่เรา ทำลาย ดุนยาของเราอาคิเราะห์ของเราเพื่อ คนอื่นในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ครับเราไปปกป้องใครปกป้องดาราปกป้องนักร้องปกป้องนักการเมืองโอ้มาโต้ต้อง เสียชีวิตเสียทรัพย์สินของเราไป ถามว่าได้ประโยชน์ไหม หน้าที่เราได้อะไรไหมครับ ไม่ได้ และตัวเราได้อะไรไหม อย่างบางคนเนี่ยนักการเมืองหลายๆคนเนี่ยเข้าคุกไปนะครับอาชีพตำแหน่งใหญ่โตเลยเนี่ย ข้าราชการหลายคนเข้าคุกไปนะเพราะว่าอะไรไปช่วยคนที่ไม่ดีใช่ไหม ไปช่วยเขาโกงไปช่วยเขาทุจริตช่วยนั่นทำคือทำตามนโยบายแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย ท้ายที่สุด นักการเมืองอยู่เมืองนอกเสพสุขสบายกินอาหารมื้อละแสนอันนี้นอนอยู่ในคุก ดุนยาได้อะไรไหมครับ แล้วอาคิเราะห์เขาจะได้อะไรไหม ฉะนั้นนะครับมินฮุสนิลอิสลามมัรสิ่งที่ดีงามของอิสลามของเราคือการเราทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ อะไรที่มันไร้สาระอะไรที่มันแบบ ไม่ให้อะไรดุนยาก็ไม่ได้อะไรอาคิเราะห์ก็ไม่ได้อะไรทิ้งไปให้หมด ทิ้งไปให้หมดนบีไม่ได้ห้ามความเพลิดเพลินนะครับนบีไม่ได้ห้ามการที่เราจะสนุกจะหัวเราะจะยินดีไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามนบีส่งเสริมให้ยิ้มนบีส่งเสริมให้มีไมตรีที่ดีต่อกัน แต่ว่าทั้งหมดอยู่ในขอบเขตแห่งความเหมาะสม ไม่ใช่ว่ามันเกินเลยจนกระทั่ง อะไรต่ออะไรไม่รู้เละเทะไปหมด ครับแล้วก็ยิ่งไอ้ความอยากรู้เนี่ยความสงสัย เอ๊ะ ครับเอ๊ะเนี่ยพอขึ้นคำว่าเอ๊ะมาปุ๊บเนี่ยให้รู้เลยว่าเราเริ่มเปิดประตูแล้ว สงสัยนะเอ๊ะไอ้บ้านนี่มันชอบออกในกลางค่ำกลางคืนออกนอกบ้านประจำเลยมันไปไหนนะ ถ้าเรารู้ว่ามันไปไหนเราได้อะไรครับ ไม่ได้อะไร นะครับอาจารย์เนี่ยมันมานั่งสอนทุกวันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าว่า ครับไอ้จริงหรือเปล่าว่าเนี่ยถ้าถามคือเราอยากจะรู้ความจริงแล้วไปค้นคว้าไปถามอาจารย์คนอื่นดูหลักฐานที่เขาพูดมาถูกต้องไหมอะไรไม่เรียนรู้ในนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไปสงสัยอย่างอื่น นะครับหรือว่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ ไปสอดแนมคนอื่นไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านอันนี้ไม่ได้ นะครับ หรือบางทีเนี่ยที่สังคมมุสลิมเราชอบเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลามีใครขึ้นมาทำหน้าที่ในสังคมเนี่ย ฟิตนะห์จะมา เฮ้ยเนี่ยสุเราเนี่ยฮับก็บริจาคเอาตังไปทำอย่าง อิหม่ามมันเนี่ยอย่างว่าเนี่ย ไปไล่ดูอิหม่ามไปไล่ดูกรรมการไปคือถ้าไม่มีอะไรที่มันชัดเจน ว่าเขาบกพร่องในหน้าที่ ไปสอดรู้สอดเห็นไม่ได้นะครับ โอเคถ้าเราสงสัยว่าอิหม่ามทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเดินไปหาอิหม่ามเลย อิหม่ามครับเรื่องนี้เป็นยังไงถามตรงๆ แล้วก็จบตรงนั้นนะ ไม่ใช่ว่าได้มาหนึ่งไปบวกอีก10แล้วไปคุยข้างนอก โอ้ยเนี่ยแต่ว่าเลยไปคุยกับอิหม่ามมา อิหม่ามเนี่ยโอ้แบบได้เรื่องเลย ไอ้ที่ควรจะเงี้ยเนี่ยมาเงี้ย ไอ้ปุ๊บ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  บริบทคนนะของเรานะแต่ละคนมันต่างกันสถานการณ์ของเราแต่ละคนมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วน อันไหนก็ตามเป็นข้อบกพร่องของพี่น้องของเราเองที่เราเห็น นะครับเราเตือนได้เราเตือน เตือนด้วยกับความรักความห่วงใยความหวังดีความรักความห่วงใยความหวังดี ไม่ใช่ประณามนะครับไม่ใช่ด่านะ การด่าการประณามไม่ได้แก้อะไรนะครับ เราชี้แนะเราแนะนำนะครับไอ้ครับเจอีดีก่อน้องเจอีดีก่อ นะครับหรืออิหม่ามครับเจอีดีก่อ เอาลาเซมเจอีบอเนี่ยนะครับ คุยกันดีๆถ้าเขารับฟังอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเขาไม่รับฟังทำไง ก็เฉยไว้ใช่ไหมครับเฉยไว้ไม่ใช่ไปก่อวอร์ด นะครับไอการก่อวอร์ดนี่ไม่ใช่อิสลามนะครับ เราไปดูได้ในซุนนะห์นบีเผยแพร่ศาสนา23 ปี23 ปี ขาดไปนิดหน่อย นะครับ ขาดไปนิดหน่อย เคยมีไหมครับว่านบีไปประนามคนนั้นประนามคนนี้ มานั่งตัดพ้อต่อว่าอบูญะฮัลนี่นะมันเลวจริงๆเลยมันไม่ได้เรื่องเลยอบู มันโคตรชั่วมานั่งด่าอบูญะฮัลมีไหมเคยมีไหมครับ ไม่มีนบีเคยมานั่งด่าอบูละฮับไหม ไม่มีนบีมานั่งด่าอุบัย บินคอลัฟไหม มุนาฟิกตัวใหญ่ ไม่เคยมีครับ ไม่เคยมีนบีทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของนบีตักเตือนได้เตือนห้ามได้นบีห้ามห้ามแล้วฟังอัลฮัมดุลิลละห์ห้ามแล้วไม่ฟังก็นบีก็ไม่ได้ไปอะไรต่อก็ทำหน้าที่ต่อไป เพียงแต่ว่าคำด่าว่าคำประนามคำตำหนิคำติฉินนินทาเป็นเรื่องธรรมชาติ เกิดขึ้นอยู่แล้ว นะครับ การที่เราเป็นคนดีเนี่ยเราจะต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแหละอัลลอฮ์ทดสอบเรา